เริ่มจากข้อแรกนะครับแนะนำตัวเองแล้วก็ชื่อสกุลครับ
ชื่อนางสาวธิติรัตน์ภาคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคุ้งวารีอำพันอุปถัมภ์นะคะ บริบทของโรงเรียนนะคะ เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกวันที่ 18 มิถุนายน 2483 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 152 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 14 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงประถมศึกษาปีที่ 6
มีหน่วยงานภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมกับโรงเรียนบ้างหรือไม่ครับ
หน่วยงานภายนอกนะคะก็จะมีอันดับแรกเลยเนาะก็คือเป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนก็คือมหาวิทยาลัยนเรศวร แล้วก็สถาบันราชภัฏพิบูลสงคราม ซึ่งทั้งสองมหาลัยก็ได้นำนักศึกษาได้มาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู พร้อมทั้งสังเกตการเรียนการสอนของโรงเรียนด้วย นอกจากนี้ยังมีองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโพก็ได้เข้ามามีบทบาทในเรื่องของส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็สนับสนุนค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลท่าโพก็ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคติดต่อสุขภาพอนามัยของนักเรียนด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกองบรรเทาสาธารณภัยขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าโพเช่นกัน ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับแผนเผชิญเหตุ การป้องกันอัคคีภัยหรือว่าภัยธรรมชาติต่างๆนะคะ แล้วก็มีกองกำกับตำรวจตระเวนชายแดน ส่งครูแดมาสอนนักเรียนชั้นป .5 ในเรื่องของโครงการต้านภัยยาเสพติดกับนักเรียน แล้วก็ในเรื่องของหยุดความรุนแรงนะคะมีคุณครูอ้วนมาบริการตัดผมฟรีให้กับโรงเรียน แล้วก็มีคุณครูจิตอาสาคนนึง ชื่อคุณครูรุ่งลักษณ์ได้มาสอนดนตรีไทยอังกะลุงให้กับนักเรียนค่ะ
มีหน่วยงานใดสนับสนุนด้านเงินทุนให้กับโรงเรียนบ้างหรือไม่ครับ
จริงๆแล้วนะคะสพฐก็ได้สนับสนุนโครงการค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาเป็นเงินอุดหนุนรายหัว 5 ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกก็คือ ค่าจัดการเรียนการสอน 2. ค่าอุปกรณ์การเรียน 3. หนังสือเรียน 4. เครื่องแบบนักเรียน 5. กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน แล้วก็ได้สนับสนุนอาหารกลางวัน อาหารเสริมนมจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโพนะคะ แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลท่าโพก็ยังได้สนับสนุน เงินงบประมาณ 35,000 บาท ในการส่งเสริมนักกีฬาเปตองไปแข่งขันที่จังหวัดประทุมธานี เป็นงานกีฬาระหว่างโรงเรียนของกรมพละศึกษา ซึ่งเราได้รับรางวัล ชนะเลิศอันดับ 3 มาค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมี เจ้าอาวาสวัดคุ้งวารีท่านได้สนับสนุนสร้างหลังคาอเนกประสงค์จำนวนเงิน 100,000 บาท พร้อมทั้งสร้างหลังคากันสาดให้กับนักเรียน 20,000 บาทด้วยนะคะ ล่าสุดนะคะ โรงเรียนเราได้รับ ทุนจาก บริษัทเดอเบลจำกัด ในเครือ PCT จำนวน 100,000 บาท เพื่อโครงการเกษตรอินทรีย์สู่อาหารกลางวันนักเรียนค่ะ
ในชุมชนมีปัญหาที่สำคัญหรือไม่อย่างไรครับ
ในชุมชนของเรานะคะไม่มีปัญหาต่อกันค่ะ ซึ่งเรายึดหลักบวรนะคะบอใบไม้ตัวแรกก็หมายถึง บ้าน สถาบันครอบครัว ชุมชน คนในพื้นที่รวมทั้งผู้นำในชุมชนด้วย วอแหวน วัด หมายถึงสถาบันศาสนาทุกศาสนา ซึ่งได้แก่วัด มัสยิด โบสถ์นะคะ แล้วก็รอเรือ ซึ่งหมายถึงโรงเรียนหรือหน่วยงานราชการนะคะ เป็นสถาบันการศึกษา
โรงเรียนมีบทบาทสำคัญอย่างไรกับชุมชนบ้างครับ
โรงเรียนมีบทบาทสำคัญต่อชุมชนในการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณภาพ โรงเรียนถือเป็นสถาบันหลักสำคัญในการจัดการศึกษา ชุมชนเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรม แหล่งเรียนรู้ ชุมชนก็จะมีทรัพยากร แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนโรงเรียนนะคะ ซึ่งจำเป็นจะต้องมีความเข้าใจที่ดีต่อกัน เป็นแนวทางที่จะร่วมกิจกรรม กัน แล้วก็การสื่อสาร มีการสื่อสารที่เปิดเผย มีการบริหารจัดการร่วมกันตลอดถึงทำให้เกิดการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ทั้งนั้นการใช้ทรัพยากร ชุมชนมาสนับสนุนโรงเรียน โรงเรียนก็จะสนับสนุนทางด้าน วิชาการดนตรี กีฬาแก่ชุมชนนะคะและที่สำคัญก็คือสร้างพลเมืองดีที่มีคุณภาพ เป็นนกลไกสำคัญในการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งและยั่งยืนต่อไปค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคุ้งวารีอำพันอุปถัมภ์นะครับที่มาให้ข้อมูลกับเราภายในวันนี้ครับขอบคุณครับ